แกเป็นอะไรไปแกก็ไม่เสียดายชีวิตแล้วแกบอกแบบนี้แต่สำหรับพี่แกบอกอยากให้พี่มีความสุขกว่านี้อยากให้พี่ได้เปิดโลกกว่านี้อยากให้พี่ได้ไปเที่ยวอยากให้พี่ได้เห็นอะไรอยากอยู่มีความสุขอยากไปทำอะไรที่เมืองไทยมีความฝันอะไรอยากให้ไปทำความฝันตัวเองให้สำเร็จ ความฝันมันไม่มีวันหมดอายุ เออความฝันเราสามารถฝันได้ ฝันให้ไกลไปให้ถึงการมีสามีอย่าคิดว่าใครก็ได้แต่งไปเลยไม่ได้เราต้องมองสูงไว้ก่อนจะหาสามีนะต้องมองสูงไว้ก่อนต้องมองสูงสูงในที่นี้คือว่า คนคนนั้นน่ะเขาจะดูแลเราได้ไหมไม่ใช่หาสามีแล้วเราเหมือนเราได้ลูกชายเพิ่มมาหนึ่งคนเราต้องทำงานงกๆหาเลี้ยงเขาแบบนั้นไม่ได้นะทุกคนเราเราเป็นผู้หญิงในเมื่อเรามีโอกาสเลือกอยากให้เขาเลือกเราเราต้องเลือกคนที่มาใช้ชีวิตร่วมกันกับเราสำหรับน้องๆนะคะพี่ๆน้องๆที่กำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะคิดคิดนะคิด เราต้องหาคนมาดูแลเรา ไม่ใช่ว่าเราต้องหาเลี้ยงเขานะเพื่อนๆนั่นแหละสิ่งที่พี่บอกเลยนะว่าถ้าคุณดูแลฉันไม่ได้ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตไป ต้องเปิดใจให้กับคนอื่นก่อนอืม แต่ถ้าเราเจอใครที่เขาพร้อมจะดูแลเราแล้ว love me love my dog ไม่ใช่รักแต่ฉัน จะซื้ออาหารซื้อข้าวให้ลูกกินถ้วยเดียว ชามเดียวนี่ก็มีงอนนี่แบบนี้ไม่เอานะ เออ ผู้หญิงผู้ชายที่ดีต้องให้หลังบ้านแม่บ้านเนี่ยถือเงิน นั่นคือป้า ป้านิสัยคือผู้หญิงคือผู้ชายไทยอย่างเดียวคืออะไรก็ให้แม่บ้านจัดการ ป้า ไปซื้อของไปอะไรอะไรต่างๆเนี่ยเวลาไปเมืองไทยเหมือนกัน เงินเนี่ยให้พี่ถือไว้เลยจ้ะเออไม่มีเงินไทยไม่มีเงินเลยจนพี่ต้องเอาแลกเงินไทยน่ะใส่กระเป๋าไว้เอาปะเอาไว้เนี่ยหมื่นห้าใส่กระเป๋าไว้ก่อนอะไรเนี่ยยูจะไม่ถือเงินเลยเป็นไปไม่ได้เออ อะไรแบบเนี้ยก็จะให้เราถือตลอด แกจะให้เราดูแลหมดเป็นคนที่เราจะไปกินอะไรไปทำอะไรจะจ่ายเงินนะบางคนก็จะเดินก็จะมาที่ผู้ชายใช่ไหมเวลาไปกินอาหารหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะถือมาให้ผู้ชายนี่ว่าผู้ชายจ่ายนู่นชี้นู่น my boss ป้าบอกนั่นบอสฉันอยู่นั่น <laughs> เป็นคนดูแลหมดทุกอย่างนี่คือนิสัยที่แบบ ป้าเป็นคนให้เกียรติเราแสดงให้เห็นว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยคือที่หนึ่งในบ้านละ นะเขาคงให้เกียรติเราพี่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยนะว่ะแต่ว่าเขารวยน้ำใจเขามีความเป็นผู้นำแล้วเขาเป็นคนที่ให้เกียรติเรานี่คือสิ่งที่เราควรจะหาสามีแบบนี้บางครั้งคนเราร่ำรวยมหาศาลแต่เราเหมือนเหมือนเหมือนนกในกรงอ่ะทำอะไรไม่ได้อ่ะถึงเวลาเขาป้อนข้าวป้อนน้ำถึงเวลาเขาอาหารมาให้กินเขาจะไปเขาจะให้ไปไหนเขามาเปิดกรงให้ค่อยได้ออกมาแบบนี้มันไม่ได้ชีวิตคนเรามันต้องการอิสระ อิสระทุกอย่างแม้แต่การจับจ่ายใช้สอยแม้แต่อิสระทางความคิดคำพูดบางคนพูดไม่ได้ อ่าเขาไม่ให้ทำอันนั้นเขาไม่ทำอันนี้นั่นคือคนที่อยู่ในกรงทองนะอาจจะเจอผู้ชายที่ห่วยๆสำหรับพี่นะรวยแบบนี้นะถือว่าพี่พี่ไม่ไม่พร้อมนะจะร่ำรวยแค่ไหนพี่ก็ไม่เอาพี่นะไม่ใช่ว่าไม่มีใครที่ไม่มีที่รวยรวยมามามาคุยกับพี่ก่อนที่พี่จะเจอป๊านะทุกคนเออ เปิดเงินน่ะเปิดกระเป๋าเจมส์บอนด์กระเป๋าเนี่ยมีเนี่ยเงินเป็นปึกเลยทุกคนเงินเต็มเลยทุกคนเออเป็นวิศวกรเป็น civil เป็นคนทำถนนน่ะรับเหมาเป็นโครงการเป็นแบบเยอะแยะมากมายมีเงินเป็นฟ่อนเลยทุกคนนะคะแล้วเขาเคยมานะเคยแบบมาเที่ยวมาหามาเที่ยวมานู่นนี่นั่นมาดูแลลูกนู่นนี่นั่นอะไรมาเที่ยวอะไรกับครอบครัวแต่เป็นคนที่ไม่สปอร์ตอะสปอร์ตแต่เราไม่ได้ถือเงินเขา พี่บอกว่าพี่ no care เลยจ้าพี่เลือกคนที่ไม่ต้องรวยมากหรอกแต่ว่ารักเรา รักเรารักเราจากใจเลยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนนะให้ยึดให้ บางคนบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้เขาไม่เอาใจแล้วจะมีแฟน จะมีแฟนจะแต่งงานกับผู้ชายสักคนเนี่ยใช้สมองเฮ้ยต้องรวยมาก่อนเออต้องมองมาก่อนใช้สมองไม่ได้ใช้หัวใจพี่พี่ก็ใช้ทั้งสองอย่างนะ พี่ใช้ทั้งสองอย่างเลยพี่ไม่ได้ใช้แต่สมอง พี่เอาใจด้วย ถ้าผู้ชายคนนี้มันอยู่ไม่ได้ มันจะมีความสุขอะไรทุกคนมันเป็นไปไม่ได้เงินมันไม่ใช่ทุกอย่าง ถ้าเงินมีทุกอย่างก็คงไม่ใช่มหาเศรษฐีหรือคนร่ำรวยเงินทองต้องหย่าร้างกัน เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่เงินคือสิ่งที่บันดาลทุกอย่าง นะทุกคนคิดให้ดีคิดให้รอบคอบนะการแต่ง